ตัวเองมาอยู่ที่นี่ได้ไงอะมารับเขาเหรอ
นี่ หยุดเลยนะทำอะไรของเธออ่ะนี่ท่านประธาน นี่เธอจะพูดอะไรอ่ะให้มันระวังปากหน่อย เธอบอกว่าเธอมีแฟนเป็นช่างซ่อมรถไม่ใช่หรอ แล้วจะเป็นท่านประธานได้ยังไง พูดอะไรอ่ะให้มันรู้จักที่ต่ำที่สูงบ้าง
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณแอน คงเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะครับ
ค่ะท่านประธานฉันต้องขอโทษแทนพนักงานคนนี้ด้วยนะคะพอดีว่านางเพิ่งมาทำงานวันนี้เป็นวันแรกอะค่ะก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวอะค่ะ นี่ ขอโทษท่านประธานสิ
ขอโทษนะคะท่านประธานพอดีฉันเข้าใจผิดนะคะ
ไม่เป็นไรครับ คนเราเข้าใจผิดกันได้ ผมขอตัวกันนะครับ
บนโลกนี้มีคนหน้าตาเหมือนกันได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
นี่ ยังไม่เลิกเพ้อเจ้ออีกเหรอ เอาเอกสารเนี่ยไปแจกคนงานแล้วก็ให้คนงานทุกคนน่ะเซ็นให้ครบด้วยนะ
เอกสารอะไรเหรอคะผู้จัดการ
ไม่ต้องอยากรู้หรอกทำตามที่ฉันสั่งก็พอเอา
โอเคค่ะ
กลับมาแล้วจ้า โห ทำอะไรให้กินเนี่ย
เขาทำข้าวไข่เจียวของโปรดตัวเองไว้รออ่ะ
โห ขอบคุณมากนะ เนี่ยเขาทำงานกลับมาเหนื่อยๆเนี่ยกำลังหิวพอดีเลย ตัวเองมองเขาแบบนี้ทำไมอ่ะ มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ตัวเองเป็น ช่างซ่อมรถจริงๆใช่ไหม
ทำไม ตัวเองถามเขาแบบเนี้ย ตัวเองก็เห็นนี่ว่าเขาออกไปทำงานซ่อมรถทุกวัน
อืม แล้ววันนี้ ตัวเองได้ไปแถวไซต์ก่อสร้าง บริษัทที่เขาไปทำงานวันแรกปะเนี่ย
เขาจะไปได้ยังไงล่ะ งานเขาอ่ะยุ่งจะตาย แล้วอีกอย่างนะ เขาก็ไม่รู้ด้วยบริษัทของตัวเองอ่ะอยู่ที่ไหน
อืม นั่นน่ะสิ เขาคง คิดมากเกินไปอ่ะ
ตัวเอง มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
พอดีเขาไปเจอคนที่หน้าเหมือนตัวเองอ่ะเหมือนแบบเหมือนมากๆเลยนะอย่างกับคนเดียวกันเลย
โอ้โห ก็นึกว่าเรื่องอะไร นี่ตัวเอง ตัวเองเคยได้ยินทฤษฎีป่ะว่าโลกใบนี้จะมีคน6คนน่ะที่หน้าตาเหมือนกันอย่างกับแกะเลยนะ
จริงเหรอ เขาไม่เคยได้ยินเลยอ่ะ แต่ก็ ช่างเหอะมันไม่ได้สำคัญอะไร ตัวเองกินข้าวต่อเถอะ
อืม เองกินเปล่า อืมอร่อยมากเลย
กินเยอะๆนะ อะไรวะเนี่ย
ตัวเอง <coughs> นี่เขาซื้อน้ำเต้าหู้กับปลาท่องโกะมาฝากจ้ะ
ขอบคุณนะตัวเอง เดี๋ยวเขาให้กินนะ
อืม ตัวเอง วันนี้วันหยุดไม่ใช่เหรอทำไมยังทำงานอยู่ล่ะ
พอดีบัญชีมีปัญหานิดหน่อยอ่ะ
ปัญหาอะไรเหรอให้เขาช่วยไหม
ก็ยอดในใบเซ็นรับเงินกับสลิปการโอนเงินให้คนงานมันไม่ตรงกันอ่ะ
หึ ไม่ตรงตรงไหนอ่ะไหนเขาขอดูหน่อยสิ
นี่
เออจริงด้วยอ่ะแล้ว ตัวเองจะทำไงอ่ะ
อืมเขาว่าเขาจะไปถามคนงานดูอ่ะแล้วค่อยไปคุยกับผู้จัดการ
อืมเขาเห็นด้วยนะตัวเองอ่ะทำถูกต้องแล้วแหละ โห เครียดวะเนี่ย
พี่ๆจ๊ะคือฉันมีเรื่องอยากจะถามนะจ๊ะ ฉันเป็นพนักงานฝ่ายบัญชีของบริษัท พอดีฉันเห็นว่า เอกสารการเซ็นรับเงินกับยอดโอนมันไม่ตรงกัน ฉันก็เลยอยากจะมาถามพวกพี่ว่ามันเป็นเพราะอะไรอะจ๊ะ
พวกพี่ต่างหากที่ต้องถามน้อง ว่าเงินค่าจ้างพวกพี่เนี่ยทำไมมันได้น้อยกว่ายอดที่พวกพี่เซ็นไป
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะ ฉันก็เลยต้องมาถามพวกพี่
น้องจะไม่รู้ได้ไง ก็วันนั้นน้องเป็นคนเอาเอกสารมาให้พวกพี่เซ็นเองไม่ใช่เหรอ
อ่ะ เอาเอกสารเนี่ยไปแจกคนงาน แล้วก็ให้คนงานทุกคนน่ะเซ็นให้ครบด้วยนะ
เอกสารอะไรเหรอคะผู้จัดการ
ไม่ต้องอยากรู้หรอก ทำตามที่ฉันสั่งก็พอ เอ้า
อ๋อโอเคค่ะ เอกสารนั่น คือใบเบิกจ่ายเงินเหรอเนี่ย
ก็ใช่นะสิ แทนที่น้องจะมาถามพวกพี่เนี่ย น้องกลับไปถามผู้จัดการน้องดีกว่า ทำงาน
ผู้จัดการคะ ฉันมีเรื่องจะถามค่ะ
เรื่องอะไร
ก็เรื่องบัญชีค่าแรงของคนงานค่ะ
ทำไมเหรอ
ก็ยอดเงินในเอกสารเซ็นรับเงิน ที่ให้ฉันไปแจกเอกสารให้คนงานมันไม่ตรงกับสลิปโอนเงินที่ผู้จัดการโอนให้คนงานค่ะ
แล้ว
คือฉันไม่เข้าใจค่ะว่าทำไมตัวเลขมันไม่ตรงกันแล้วฉันต้องใส่ยอดไหนลงไปในบัญชี
ก็ใส่ยอดตามเอกสารไงแค่นี้คิดไม่ได้ไง
แต่ยอดมันไม่ถูกต้องนี่คะ คนงานไม่ได้รับเงินตามยอดในเอกสารสักหน่อยค่ะ
นี่ เธอเป็นแค่พนักงานใหม่อ่ะฉันสั่งให้ทำอะไรอ่ะก็ทำไปเถอะ
ถ้าทำแบบนี้เราเหมือนโกงค่าจ้างคนงานเลยนะคะ
หุบปากเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้าเกิดว่าเธอพูดคำนี้ออกมาอีกเนี่ยฉันไล่เธอออกแน่
ผู้จัดการ
ถ้าเธอยังอยากทำงานอยู่ที่นี่เนี่ย ฉันสั่งให้ทำอะไรก็ทำไปเถอะ
ตัวเอง เป็นอะไรเนี่ยทำไมน่าเครียดขนาดนี้เนี่ย
ก็เรื่องบัญชีนั่นแหละตัวเอง ดูนี่สิ เอกสารเซ็นรับกับสลิปไม่ตรงกัน แต่ผู้จัดการบังคับให้เขาลงบัญชีตามเอกสาร ทั้งๆที่คนงานไม่ได้รับเงินตามเอกสารนั้นเลยอ่ะ เขาว่า เหมือนคนงานจะโดนโกงยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
แล้ว ตัวเองจะเอาไงอ่ะ
ก็ ผู้จัดการบอกว่าให้เขาทำตามที่ผู้จัดการสั่ง แต่เขารู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องอ่ะ เขาว่านะผู้จัดการนั่นแหละเป็นคนยักยอกเงินบริษัท
ตัวเอง นี่มันเรื่องใหญ่มากเลยนะ
เขารู้ แต่ ผู้จัดการขู่ว่าถ้าเขาพูดเรื่องนี้เขาจะโดนไล่ออก เขาต้องเลือกระหว่างความถูกต้องกับมีงานทำอ่ะ
แล้ว ตัวเองจะเลือกอะไรล่ะ
เขาจะไปบอกท่านประธาน
แต่ถ้าตัวเองทำแบบนั้นตัวเองอาจจะตกงานก็ได้นะ
เขารู้ แต่เขาจะไม่ยอมหากินบนความลำบากของคนอื่นเด็ดขาด
เขาภูมิใจมากเลยนะ ที่มีตัวเองเป็นแฟนน่ะ
นี่เธอทำอะไรของเธอ อยากตกงานใช่ไหมฮะ
ฉันทำอะไรคะ
ก็เอาเอกสารที่ตัวเลขไม่ตรงกับบัญชีเนี่ยไปให้ท่านประธานดูไง
ฉันทำอะไรเหรอคะ
ก็เธอตั้งใจเอาเอกสารที่ตัวเลขไม่ตรงกับบัญชีมาให้ท่านประธานดูไง
แล้วฉันทำผิดตรงไหนคะ ฉันก็แค่รายงานให้ท่านประธานรู้ในสิ่งที่เกิดขึ้นของบริษัทเรา
เธอแน่มากเลยนะที่มางัดข้อกับฉัน แต่เสียใจด้วยเธอเล่นผิดคนแล้วเธอกับฉันน่ะกระดูกมันคนละเบอร์กัน
ผู้จัดการหมายความว่ายังไงคะ
หล่อนคงคิดว่าเอกสารเนี่ยจะไปถึงมือท่านประธานนะสินะ เสียใจด้วยอย่าง เพราะฉันเนี่ยดันเปิดเห็นเอกสารนี่ก่อนไง
ผู้จัดการคะ สิ่งที่ผู้จัดการทำอยู่มันเรียกว่าโกงนะคะ
แกคิดว่าท่านประธานเนี่ยจะเชื่อใคร ระหว่างแกกับฉัน แต่น่าเสียดายนะ ที่แกเนี่ยคงไม่มีโอกาสได้ไปฟ้องท่านประธานแล้วแหละ เพราะว่าฉันเนี่ย ไล่แกออก
คนที่มีสิทธิ์ไล่พนักงานของบริษัทผมออก มีแค่ผมเท่านั้น
ท่านประธานคะฉันต้องขอโทษท่านประธานด้วยนะคะที่ถือวิสาสะไล่พนักงานออกโดยที่ไม่แจ้งท่านประธานนะคะ แต่ว่าพนักงานผู้หญิงคนนี้ ไม่มีคุณสมบัติที่จะทำงานที่นี่ค่ะ
ทำไมจะไม่มีล่ะครับ แฟนผม มีคุณสมบัติครบถ้วนทุกอย่างที่จะทำงานที่นี่
แฟน
แฟนท่านประธาน แม่นี่เป็นแฟนท่านประธานเหรอคะ
ใช่ครับ นุชคือแฟนของผม และคุณ ก็ไม่มีสิทธิ์ไล่แฟนของผมออก คนที่ถูกไล่ออกคือคุณต่างหาก
ฉัน ท่านประธานทำไมต้องไล่ฉันออกด้วยอ่ะฉันทำอะไรผิดเหรอคะ
คุณยักยอกเงินบริษัท โกงเงินคนงานทำเอกสารปลอม ผมเห็นบัญชีข้อมูลทั้งหมดแล้ว เห็นก่อนที่คุณจะเห็นอีก
ท่านประธานคะ ฉันขอโทษนะคะท่านประธาน ท่านประธานอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ นะคะ ฉันขอโทษค่ะ ท่านประธาน
ความผิดของคุณน่ะ แค่ไล่ออกก็คงไม่พอหรอกครับ ข้างหน้าบริษัทมีตำรวจรอคุณอยู่ครับ
ฮะ ตำรวจ ไม่นะคะท่านประธาน ฉันไม่อยากโดนจับอ่ะท่านประธาน ไม่นะ ฉันไม่อยากโดนจับ
คุณหนีความผิดของคุณไม่พ้นหรอกนะครับ คุณผู้จัดการ
ไม่จริง ไม่จริงใช่ไหมคะท่านประธาน ไม่จริงใช่ไหม ฉันไม่อยากโดนจับอ่ะ จะเป็นลม
ตัวเอง
ปล่อย
ตัวเองเขาขอโทษ
ไม่ต้องมาขอโทษ ตัวเองเห็นเขาเป็นตัวตลกใช่ปะ
ตัวเองเขาไม่เคยเห็นตัวเองอ่ะเป็นตัวตลกเลยนะ
แล้วตัวเองหลอกเขาทำไม ตัวเองโกหกเขาทำไมอ่ะ
เขายอมรับนะ ว่าเขาโกหกตัวเองอ่ะ แต่ถ้าเขาไม่ทำแบบนั้นน่ะเขาจะรู้ได้ไงล่ะว่าตัวเองอ่ะเป็นคนดีและซื่อสัตย์ขนาดไหน
แค่อยากรู้ว่าเขาเป็นคนดีหรือซื่อสัตย์แค่นี้อะนะ ถึงกับต้องปลอมตัวเป็นช่างซ่อมรถ แล้วถามจริงนะ ตัวเองรวยขนาดเนี้ย ตัวเองทนกินข้าวไข่เจียวฝีมือเขาทุกวันได้ยังไงอะ
ก็เพราะว่าเขารักตัวเองไง ไม่ว่าตัวเองจะทำอะไรให้กินอ่ะ เขาก็กินได้ทั้งนั้นแหละ และที่สำคัญน่ะ ที่เขาปิดบังสถานะ มันไม่ใช่แค่เรื่องที่เขาอยากรู้ว่าตัวเองเป็นคนดีหรือเปล่า สิ่งสำคัญที่สุด คือเขาอยากรู้ว่าตัวเองอ่ะ รักเขาที่หัวใจจริงๆ ไม่ใช่เพราะสถานะ และต่อไปเนี้ยเขาจะไม่โกหกตัวเองอีกแล้ว เขาสัญญานะ ว่าเขาจะดูแลและตอบแทนความซื่อสัตย์ของตัวเอง ให้ดีที่สุด
โอเค เขาก็ไม่ได้โกรธหรอก พยายามจะโกรธแล้ว แต่โกรธไม่ลงอะ
ขอบคุณนะที่ไม่โกรธเขา งั้น คืนดีกันนะ
ก็ได้
เอาอาหารมาส่งครับ ให้เข้าไปส่งข้างในเลยใช่ไหมครับ ครับ สวัสดีครับ มีอาหารมาส่งนะครับ ไม่ทราบว่าที่นี่ใช่ร้านเพชร BSC Diamond หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วใครเป็นคนสั่งอาหารแล้วครับ
เอาวางไว้ได้เลย เจ้านายเราเป็นคนสั่งให้มาส่งที่นี่เองอะ
อ๋อครับ โห นาฬิกาฝังเพชรเดือนนี้สวยมากเลยนะครับเนี่ย
เรือนนี้สั่งทำพิเศษค่ะ มีแค่เรือนเดียวนะคะ
โหจริงเหรอครับเนี่ย งั้นผมขอดูหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
โห สวยมากเลยครับเนี่ย
เฮ้ย เอามานี่เลย นายไม่มีสิทธิ์มาจับของราคาแบบนี้
ทำไมล่ะครับ ผมสนใจจะซื้อนะครับ
<laughs> ไรเดอร์อย่างนายอะนะ จะมาซื้อนาฬิกาฝังเพชรเรือนนี้ นี่ นายรู้ปะ นาฬิกาเรือนเนี้ย ราคา200,000 บาทเลยนะ
200,000เลยเหรอครับ ถ้างั้นผมขอจองไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมกลับมาเอา
ได้ค่ะ
ไม่ได้ ฉันไม่ขาย
ทำไมล่ะครับ ถ้าผมซื้อนาฬิกาเรือนนี้ คุณก็ได้ค่าคอมไม่ใช่เหรอครับ
นั่นสิคะ ค่าคอมนาฬิกาเรือนนี้ 10%เลยนะคะ
นี่ยายวิว แกคิดจริงๆเหรอ ว่าไอ้ไรเดอร์คนเนี้ย มันจะซื้อนาฬิกาเรือนนี้ ถึงมันจะซื้อ มันก็ไม่มีปัญญามาจ่ายหรอก
ผู้จัดการทำไมถึงเรียกลูกค้าว่ามันแบบนั้นล่ะคะ
แบบมันอะฉันไม่นับว่าเป็นลูกค้า
แต่บริษัทเรามีนโยบายว่าต้องปฏิบัติกับลูกค้าทุกคนอย่างเท่าเทียม ไม่ว่าลูกค้าจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ตามนี่คะ
ก็เพราะว่าเธอคิดแบบนี้ไง เธอถึงได้เป็นแค่ลูกน้องฉัน ฉันบอกว่าไม่ขายก็คือไม่ขาย
งั้นไม่เป็นไรครับ ผมไม่จองแล้วก็ได้ครับ แต่เดี๋ยวผมทำธุระเสร็จ ผมจะกลับมาซื้อด้วยเงินสดครับ
<laughs> เก็บ
แม่ครับ เดี๋ยวแม่ช่วยเอาเงินสด 200,000 บาทมาให้ผมนะครับ แล้วมาเจอกันที่ร้านนะครับ
ได้สิ ว่าแต่พนักงานที่ร้านเป็นยังไงบ้างลูก
เห็นที่ว่าเราต้องคัดเลือกพนักงานใหม่กันนะครับ
ลูกแน่ใจเหรอว่าจะไปร้านเพชรแบบเนี้ย
แน่ใจสิครับคุณแม่ ไหนๆผมก็ได้เป็นประธานบริษัทแทนคุณแม่แล้ว ผมก็เลยอยากถือโอกาสไปลองดูพนักงานที่ร้านนะครับว่าพวกเขาบริการลูกค้าได้ตรงตามนโยบายของเราหรือเปล่า
ลูกแม่นี่ใส่ใจเรื่องเล็กๆแม้แต่บริการของพนักงานถ้าแบบเนี้ยแม่ก็สบายใจที่ไอซ์รับช่วงต่อจากแม่
งั้นผมรบกวนคุณแม่โทรไปบอกพนักงานที่ร้านว่าคุณแม่สั่งของเข้าไปส่งที่ร้าน แล้วก็ให้เบอร์ผมไปด้วยนะครับ
ได้จ้าท่านประธาน
แล้วเจอกันนะครับแม่ รีโมทรถอยู่ไหนวะเนี่ย
เช็คเสร็จแล้วก็ไปเช็คสต็อกหลังร้านไป เดี๋ยวจะมีลูกค้า VIP เข้ามา ฉันรับเอง
ได้ค่ะผู้จัดการ
กุญแจรถใครอะ รถหรูซะด้วย สงสัยลูกค้าลืมไว้แน่ๆเลย
ขอโทษนะครับ คุณพอจะเห็น เฮ้ย นั่นมันกุญแจรถผมนี่ครับ ผมลืมไว้ครับ
นี่ นายอยากให้ฉันเชื่อว่านายมีตังค์ถึงขั้นแต่งเรื่องว่าเป็นเจ้าของกุญแจรถหรูนี่เลยเหรอ
ผมไม่ได้แต่งเรื่องครับ นั่นน่ะกุญแจรถผมจริงๆ ผมขอคืนด้วยครับ
เชื่อก็บ้าแล้ว กุญแจเนี่ยต้องเป็นของลูกค้าคนใดคนหนึ่งที่เผลอลืมไว้ตอนเช้าแน่ๆ ฉันจะเก็บเอาไว้จนกว่าลูกค้าจะมารับ
นี่คุณ ผมขอกุญแจรถคืนด้วยครับ รถผมมันจอดที่จอดชั่วคราว ถ้าจอดนานกว่านี้ตำรวจจะล็อกล้อเอาครับ
นี่ ไปแต่งเรื่องหลอกเด็กนู่น ถ้าฉันโง่ ฉันคงไม่มาเป็นผู้จัดการร้านเพชรหรอก เอ้า ยืนอยู่ทำไมล่ะ ไปสิ ไป สวัสดีค่ะคุณดีม รับเครื่องดื่มอะไรไหมคะ
ขอเป็นกาแฟแก้วหนึ่งแล้วกันครับ
ได้เลยค่ะ วิว วิว เอากาแฟมาเสิร์ฟคุณดีมลูกค้า VIP ด้วยนะ
แล้วนี่ใครเหรอครับมายืนทำอะไรตรงนี้
อ๋อ ก็แค่ไรเดอร์อะค่ะ นี่ ส่งอาหารเสร็จแล้วก็กลับไปได้ปะ
ผมจะกลับได้ไงล่ะครับ คุณยังไม่คืนกุญแจรถให้ผมเลย
นี่ นายยังไม่หยุดแต่งเรื่องอีกเหรอ
ช่างเถอะครับ มันอยากยืนตรงไหนก็ปล่อยมันยืนไป ผมว่าเรามาเลือกเพชรกันดีกว่า พอดีว่าผมรีบอะครับ เรือนนี้สวยมากเลยครับราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
อ๋อขอโทษครับ พอดีว่านาฬิกาเรือนนี้ผมจองแล้วครับ
คุณดีมคะ คุณดีมอย่าไปถือสาเลยนะคะ สงสัยว่ามันเนี่ยจะบ้าไปแล้วค่ะ นี่ค่ะคุณดีม
ผมครับ
ผู้จัดการคะนาฬิกาเรือนนี้ ลูกค้าคนนี้กำลังจะซื้อไม่ใช่เหรอคะแล้วทำไม
นี่เธอไม่ต้องพูด คุณดีมเป็นลูกค้า VIP คุณดีมมีสิทธิ์เลือกก่อน เธอจะไปไหนเนี่ยก็ไปเลย ไป
นี่คุณเลือกปฏิบัติกับลูกค้าแบบนี้เป็นประจำเลยเหรอครับ
นี่ ฉันก็ต้องเลือกลูกค้า VIP ก่อนสิ ใครจะไปเลือกไรเดอร์อุปโลกอย่างแกฮะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมเอาเรือนนี้แล้วกันครับพอดีว่าผมจะซื้อไปเป็นของขวัญวันเกิดให้ลูกชายของคุณหญิงดาว่าที่ประธานบริษัทคนใหม่ของพวกคุณนะครับ
จริงเหรอคะเนี่ย คุณดีมอะลงทุนเหมือนกันนะคะเนี่ย
แง่เลยดิครับ นี่ถ้าเกิดว่าท่านประธานคนใหม่เขาถูกใจผมเนี่ยเขาอาจจะยอมเซ็นสัญญาลงทุนกับผมก็ได้ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าท่านประธานบริษัทเขารู้ว่าคุณเนี่ยแย่งซื้อนาฬิกามาจากคนอื่น เพื่อไปเป็นของขวัญ เขาอาจจะไม่ปลื้มก็ได้นะครับ
นี่ไอ้หน้าจืด ถ้าเกิดแกไม่มีตังค์อ่ะแกก็หุบปากไปซะ แล้วก็ไปขับรถส่งอาหารของแกเหมือนเดิม ไป
มีเรื่องอะไรกันเหรอ
สวัสดีค่ะ ท่านประธานใหญ่
สวัสดีครับท่านประธานใหญ่ผมดีมครับที่เสนอโปรเจกต์ให้ท่านประธานเมื่อต้นเดือนที่แล้วครับ
จำได้ ฉันจำได้
ดีจังเลยครับที่ท่านประธานใหญ่จำได้อ๋อผมฝากสุขสันต์วันเกิดท่านประธานคนใหม่ด้วยนะครับ นี่ครับ ผมแวะซื้อของขวัญวันเกิดให้ท่านประธานคนใหม่อยู่พอดีเลย
แหม ลงทุนจังเลยนะ ขนาดยังไม่เคยเจอลูกชายฉัน สงสัยโปรเจกต์ที่เสนอมาเนี่ย คงตั้งความหวังไว้สูงสิท่า
ครับผม ท่านประธานใหญ่ครับท่านประธานใหญ่คิดว่าลูกชายของท่านประธานจะชอบนาฬิกาเรือนนี้ไหมครับ
ชอบสิ ชอบมากด้วย
ท่านประธานใหญ่คะ นี่ค่ะ อาหารที่ท่านประธานใหญ่สั่งมา
ขอบใจจ้ะ
นี่ นายไปได้แล้ว ไม่เห็นหรือไงว่าฉันมีแขกสำคัญอยู่ ไป
คุณก็ คืนกุญแจรถผมมาสิ
นี่
คืนกุญแจรถให้เขาไปซะ
ท่านประธานใหญ่คะ แต่ว่ากุญแจรถเนี่ยไม่ใช่ของตานี่นะคะ
ใช่ ทำไมจะไม่ใช่ล่ะ
ท่านประธานใหญ่รู้ได้ไงคะ
ก็รถคันนี้ฉันเป็นคนซื้อให้เขา เป็นของขวัญวันเกิดเอง
ท่านประธานถอยรถหรูให้ไรเดอร์เนี่ยนะคะ
ก็ไรเดอร์คนที่เธอพูดถึงเนี่ย คือลูกชายฉันเอง
ฮะ ถ้างั้น ผู้ชายคนนี้ก็คือ
ประธานบริษัทคนใหม่ของพวกคุณไงล่ะครับ
ท่านประธานครับผมขอโทษนะครับท่านประธานที่ผมทำตัวหยาบคายแต่ว่านาฬิกาเรือนนี้ ผมตั้งใจซื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้ท่านประธานนะครับ
ผมบอกคุณแล้วไงครับ ว่าท่านประธานเนี่ยเขาอาจจะไม่ปลื้มก็ได้นะครับ ถ้ารู้ว่าคุณน่ะ แย่งซื้อนาฬิกาเรือนนี้มาจากลูกค้าคนอื่น
คือว่า
คุณเก็บเงินของคุณไว้เถอะครับ ไม่ต้องมาซื้อนาฬิกาให้ผมหรอกครับ นาฬิกาเรือนนี้ผมซื้อได้ครับ และที่สำคัญนะครับ ผมให้โอกาสใคร เพราะที่ผลงานไม่ใช่การประจบประแจง แล้วก็ ผมได้ดูโปรเจกต์ของคุณแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมว่าคุณน่ะไปเสนอให้กับบริษัทอื่นดีกว่านะครับ
ท่านประธาน โปรเจกต์ผมมันไม่ดีตรงไหนแล้วครับท่านประธาน
ถ้าโปรเจกต์ของคุณมันดีอ่ะผมคงซื้อไว้เองแล้วล่ะครับ ผมขอโทษด้วยนะครับ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
นี่ คุณเจรถท่านประธานค่ะ
ผมไม่อยากเชื่อเลยนะครับ ว่าผู้จัดการร้านเพชรภายใต้บริษัทของผม จะเลือกปฏิบัติลูกค้าแบบนี้ และก็เป็นคนที่ทำผิดนโยบายของบริษัทเองซะด้วย
ท่านประธานคะ ฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่ทราบนี่คะฉันไม่นึกว่าท่านประธานจะเป็น
คำว่าลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นใครมาจากไหน ก็คือลูกค้าเท่ากันเหมือนกันหมดทุกคน ที่นี่ เราไม่เลือกปฏิบัติกับลูกค้า เราถึงมีได้ถึงทุกวันนี้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณน่ะ กลับทำให้บริษัทของผมเสื่อมเสีย คุณก็ไม่สมควรเป็นผู้จัดการของร้านนี้อีกต่อไป
ท่านประธาน
หาที่ทำงานใหม่เถอะครับเพราะว่าที่นี่ ไม่ต้อนรับคุณแล้วอีกต่อไป เชิญครับ
ท่านประธานใหญ่มาตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอคะ
เธอมัวทำอะไรอยู่ เธอไม่รู้เลยเหรอว่าหน้าร้านน่ะเขาเกิดอะไรขึ้น
พอดีผู้จัดการให้ฉันไปทำงานหลังร้านนะคะ
เธอพูดจริงครับแม่
แม่ เมื่อกี้คุณเรียกท่านประธานใหญ่ว่าแม่เหรอคะ
ใช่ครับ นี่คือคุณแม่ของผมเองครับ
งั้น คุณก็คือท่านประธานคนใหม่เหรอคะ
นี่ อย่าเพิ่งช็อกสิครับ เพราะว่ามีเรื่องที่คุณต้องช็อกหนักกว่านี้อีกนะครับ
เรื่องอะไรเหรอคะ
ต่อไปนี้ คุณคือผู้จัดการคนใหม่ของร้านเพชร BSC Diamond
ฮะ จริงเหรอคะท่านประธาน ขอบคุณนะคะท่านประธาน
คนที่ทำตัวดี ก็ต้องได้รับการยกย่อง